โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผม ก็เป็น อี พี แรกนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมา เล่น rank โซโล่กันนะครับใน ห้าพัน แต้มนะครับผม ว่าจะตึงขนาดไหนครับผม ก็ skill ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับผม เอากองไฟไปด้วยนะ เอานกไปครับผมลงคนเดียวมันลงช้านะครับผม ก็ไปดูเลยครับผมไปในเกมเลยไป โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะจ๊ะทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็ในวันนี้เราจะไปลงที่ อ่า อู่เรือแล้วกันนะนะอู่เรือนะ safe safe หน่อยครับผมนะเล่นคนเดียว มันตายเกิดได้ครั้งหนึ่งนะ ถ้าเราตายมันจะเกิดได้ครั้งหนึ่งนะครับทุกคน รอแล้วผมจะถึงแล้วอู่เรือเรา แม่ เหลือสิบเอ็ดคนบนเครื่องบินครับ ตอนนี้ก็โอ้โห โหลดตามกันมาเยอะแยะกันเลยเชียว มีตัวหนึ่งนะ โอ้ไม่ใช่ตัวหนึ่งแล้วแหละ โอเคครับผม เราลงถึงก่อนนะ ก็หาปืนกันก่อนเลยครับผม ไปสเปซก่อนนะ หายครับทุกคน เอา โอ้ไปได้คิว เจอแล้ว ลาดผมเหรอ ลาดเราเหรอไม่ได้นะนาย นายจะมาแย่งคิวคนอื่นแบบนี้มันไม่ได้ อุ้ยเอาเป็นไรอ่ะ มันไม่ถูกต้องนะนาย แม่ มาแย่งของคนอื่นเฉยเลย วางกับระเบิดไปครับผมได้พอแล้ว ตอนนี้ก็ต้องหาเปลี่ยนปืนลูกซองก่อนเลยครับผม ให้เขาเล่นครับเนี่ย มันรู้จักมันรู้จัก <laughs> โอเคเปลี่ยนผิดปืนแล้วเนี่ย โอเคครับผมเอาไปเลย เก็บยาสักกันหน่อย โอเคครับผม ตอนนี้ผมหาปืนอักอยู่นะ แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้ว เหมือนฟ้าเป็นใจอะครับทุกคน เนี่ยเก็บยาเยอะๆ เก็บยาเยอะๆนะครับทุกคน อันหลักๆคือยากับไอบอลนะ แล้วปืนคือต้องปืนถนัดด้วย ปืนอะไรก็ได้ที่ถนัดอะเอามาเถอะนะ เดินเกมก็ ผมก็เดินไม่เป็นนะ เนี่ยผมมาเล่นแบบนี้เองอะผมไม่ได้ดัน ไม่ได้ดันอะไรล่ะ ไม่ได้แบบเดินเกมอะไรแบบเนี้ย เจอคนอะ อุ้ยไอ้เชี่ยโดนตัวเอง ยาชิบหายโดนตัวเองสัส ควยเอ้ย โอ้โห ตุยตุยตุย โอ้อายชิบหายเลยเหี้ยเอ้ย ยิงระเบิดโดนตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยอายชิบหายเลยสัส โอ้โห โคตรแย่โคตรแย่ครับผม เกือบแล้วนะ เกือบตุยแล้ว ตุยเพราะระเบิดตัวเองเนี่ย เมื่อกี้ก็จะจะถืออาร์คอะแต่มันไปโดนลูกสอง ได้ยังไงก่อนเถอะ ไปไปไปเก็บกระสุนนะ เดี๋ยวเข้าวงกันเลยไป โอ้ วงก็ไกลอยู่เด้อ สำคัญเราต้องมียาเยอะๆนะ เล่นแบบโดนดักวงถึงจะแบบสบายนิดนึงอะ ไปครับผม โอ้ดีดอย่างไกลอะ ตัวล่างครับทุกคน ปัญญาก่อน เดี๋ยวตุยแบบไม่รู้ตัว จังหวะนี้เจอหลังฮะ เจอด้านหลังฮะ โอ้ตาย
Triple kill.
โอเคมันไม่สวนเราครับผมนะ ไหวชิวเลยครับเพื่อน <laughs> มันไม่มีโวหรอโอเคมันไม่มีโว มันไม่มีไอโวเฉยเลย มันก็มีนี่ ทำไมมันไม่ตั้งวะ ไม่สวนเราด้วยชิวจัด บางเกมก็จะเจอแบบแบบนี้นะ แบบไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ แต่เล่นทีมนี่แม่งโคตรตึงอะบอกเลย เดี๋ยววันหลังผมมาเล่นทีมให้ดูแล้วกันนะ ถ้าชอบอะนะถ้ามีคนดูนะเดี๋ยวจะทำให้ดูเลย สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเป็นไง แคมป์ดีรออะไรล่ะ ตอนนี้วงบีบขึ้นพีกว่ะ เฮ้ยเอ้ย วงหนีเราซะแล้ว เรามีตัวยิงกันด้วย แล้วมีบิ๊กฟุตให้เราด้วยโอ้โห ฟ้าเป็นจุยอะ เราจะล่าหรือเราจะถอยฮะ เราต้องล่าอยู่แล้วสิ ล่าอยู่แล้ว จุดตรงนี้ ลงไปก่อน ไปชุบเลย โอ้ โคตรเยอะ
Quadra kill.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ ไอ้บอลไปติด โอ้โหโดนหลอยเลย วีนจริงๆเลยโอ้โห ดูดิ อ๋อมันเจอคนแล้วนะ แล้วจังหวะนี้ยังไง ออกกันเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหโดนนะเหี้ยโดนหลอย บวกสิบเก้าอะ ที่สิบหกเลยไอ้เหี้ยโอ้ ไม่ไหวอะ โดนหลอยอะโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ก็มีเสียงอะไรเข้ามารบกวนก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวผมมาทำให้อีกนะครับ ไว้เจอกันครับ
You might get burned.